สวัสดีค่ะนักศึกษาทุกท่านนะคะ วันนี้เรามาพบกับรายวิชาศิลปศึกษา รหัสวิชาทชสองหนึ่งศูนย์ศูนย์สาม ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น โดยอาจารย์นงรัก ย่าเสมอนะคะ เรื่องแรกที่เราจะมาพบกันก็คือเรื่องของทัศนศิลป์ไทย เริ่มต้นนะคะ การเรียนรู้เรื่องทัศนศิลป์ไทยจะต้องเรียนเรื่องเกี่ยวกับจุด เส้น แสง เงา รูปทรง รูปร่าง เพื่อความซาบซึ้งในงานทัศนศิลป์ไทยนะคะ เส้นหมายถึงจุดหลายๆจุดที่เรียงชิดกันเป็นแนวยาว การลากเส้นจากจุดหนึ่งไปยังอีกจุดหนึ่งในทิศทางที่แตกต่างกัน จะเป็นทิศมุม สี่สิบห้า องศา เก้าสิบ องศา หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา หรือมุมใดๆ การสลับทิศทางของเส้นที่ลากทำให้เกิดลักษณะต่างๆ ความรู้สึกที่มีต่อเส้น เส้นเป็นองค์ประกอบพื้นฐานที่สำคัญในการสร้างสรรค์ เส้นสามารถแสดงให้เกิดความหมายของภาพและให้ความรู้สึกได้ตามลักษณะของเส้น เส้นที่เป็นพื้นฐานได้แก่ เส้นตรง และเส้นโค้ง จากเส้นตรงและเส้นโค้งสามารถนำมาสร้างให้เกิดเป็นเส้นใหม่ ที่ให้ความรู้สึกที่แตกต่างกันออกไปได้ เรื่องต่อไปคือเรื่องของความหมายและความเป็นมาของทัศนศิลป์ไทย ศิลปะประเภททัศนศิลป์ที่สำคัญของไทยได้แก่ จิตรกรรม ประติมากรรม และสถาปัตยกรรมมีรูปแบบที่เป็นเอกลักษณ์ไทยที่สะท้อนให้เห็นถึงวิถีชีวิต ขนบธรรมเนียมประเพณี ความเชื่อ และรสนิยมเกี่ยวกับความงามของคนไทย จิตรกรรมไทยจัดเป็นภาพเล่าเรื่องที่เขียนขึ้นด้วยความคิด จินตนาการของคนไทย มีลักษณะตามอุดมคติของช่างไทย ประติมากรรมเป็นผลงานศิลปกรรมที่เป็นรูปทรงสามมิติ ประกอบกับความสูง ความกว้าง ความนูน และความลึก สถาปัตยกรรมไทยหมายถึงศิลปะการก่อสร้างของไทย อันได้แก่อาคาร บ้านเรือน โบสถ์ วิหาร วัง สถูป และสิ่งก่อสร้างอื่นๆ ลักษณะของศิลปะไทย ศิลปะไทยได้รับอิทธิพลมาจากธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในสังคมไทย ซึ่งมีลักษณะเด่นคือ ความงามอย่างนิ่มนวล มีความละเอียดประณีต ซึ่งแสดงให้เห็นถึงลักษณะนิสัยและจิตใจของคนไทยที่ได้สอดแทรกไว้ในผลงานที่สร้างขึ้น โดยเฉพาะศิลปกรรมที่เกี่ยวกับพระพุทธศาสนา ซึ่งเป็นศาสนาประจำชาติของไทย อาจกล่าวได้ว่าศิลปะไทยสร้างขึ้นเพื่อส่งเสริมพุทธศาสนา เป็นการเชื่อมโยงและโน้มน้าวจิตใจของประชาชนให้เกิดความเลื่อมใสศรัทธาในพุทธศาสนา ความงามและคุณค่าของทัศนศิลป์ไทย มีคุณค่าอย่างไร ชีวิตสลาย อาณาจักรพินาศ ผลประโยชน์ของบุคคลมลายหายสิ้นไป แต่ศิลปะเท่านั้นที่ยังคงเหลือ เป็นพยานแห่งความอัจฉริยะของมนุษย์อยู่ตลอดกาล นี่เป็นคำพูดของศาสตราจารย์ศิลป์พีระศรี ซึ่งแสดงให้เห็นว่างานศิลปะเป็นสมบัติอันล้ำค่าของมนุษย์ที่แสดงถึงความเป็นอัจฉริยะ บ่งบอกถึงความเจริญทางด้านจิตใจและสติปัญญา อันสูงกว่าซึ่งมีคุณค่าต่อชีวิตและสังคม ผลงานทัศนศิลป์สามารถแบ่งคุณค่าได้เป็นสอง สามคุณค่านะคะ คุณค่าแรกคือคุณค่าทางความงาม สอง คุณค่าทางเรื่องราว สาม คุณค่าในการยกระดับจิตใจ การสร้างสรรค์ผลงานตามความงามตามธรรมชาติ ความคิดสร้างสรรค์คือกระบวนการคิดของสมอง ซึ่งมีความสามารถในการคิดได้หลากหลาย และแปลกใหม่จากเดิม โดยสามารถนำไปประยุกต์ทฤษฎีหรือหลักการได้อย่างรอบคอบ และมีความถูกต้อง จนนำไปสู่การคิดค้นและสร้างสิ่งประดิษฐ์ที่แปลกใหม่ คือรูปแบบความคิดใหม่ ความคิดสร้างสรรค์ในการนำเอาวัสดุและสิ่งของต่างๆมาตกแต่งร่างกายและสถานที่ มนุษย์มีความคิดสร้างสรรค์อยู่ตลอดเวลา ตามแต่ประสบการณ์มากน้อยของแต่ละบุคคล การออกแบบเป็นส่วนหนึ่งของความคิดสร้างสรรค์ทางศิลปะของมนุษย์ การออกแบบมีต่างๆดังนี้ หนึ่ง การออกแบบตกแต่งที่อยู่อาศัย เป็นการออกแบบทุกอย่างภายในและบริเวณรอบบ้าน ให้สวยงามสะดวกแก่การใช้สอย โดยใช้วัสดุที่มีอยู่หรือจัดมาหาโดยใช้หลักองค์ประกอบศิลป์ สอง ออกแบบให้กับร่างกาย เป็นการออกแบบร่างกายและสิ่งตกแต่งร่างกายให้สวยงาม เหมาะสม และถูกใจ เช่นการออกแบบทรงผม เสื้อผ้า เครื่องประดับ การใช้เครื่องสำอาง โดยอาศัยหลักการทางศิลปะและความคิดสร้างสรรค์ สาม การออกแบบผลิตภัณฑ์ หมายถึง ความคิดสร้างสรรค์เกี่ยวกับรูปร่างลักษณะภายนอกของผลิตภัณฑ์ เพื่อให้เกิดรูปแบบที่แปลกใหม่ และเป็นจุดสนใจในธุรกิจด้านอุตสาหกรรม สี่ การออกแบบสำนักงาน การจัดห้องทำงาน โต๊ะสำนักงาน เก้าอี้ ในและนอกสถานที่ทำงาน ที่ได้รับการออกแบบและสร้างสรรค์ให้น่าทำงาน ตลอดจนสะดวกในการใช้สอย ซึ่งแบ่งการออกแบบได้เป็นสองประเภทคือ การออกแบบตกแต่งภายใน ได้แก่ การออกแบบตกแต่งภายในอาคารทุกประเภททั้งหมด เช่น การออกแบบตกแต่งภายในบ้าน ภายในสำนักงาน ภายในอาคารสาธารณะ แม้กระทั่งการออกแบบตกแต่งภายในยานพาหนะเป็นต้น สอง การออกแบบตกแต่งภายนอก ได้แก่ การออกแบบตกแต่งสวน และบริเวณภายนอกอาคาร รวมทั้งการออกแบบภูมิทัศน์ในส่วนพื้นที่สาธารณะ เช่น สวนสาธารณะ ถนน สะพาน คุณค่าของความซาบซึ้งของวัฒนธรรมประเพณีของชาติ ศิลปวัฒนธรรมไทยแสดงถึงความเป็นเอกลักษณ์มาช้านาน เป็นประเทศที่มีความเป็นอิสระทางความคิด บุคคลในประเทศมีความรัก สามัคคี จึงเกิดมีศิลปะวัฒนธรรมต่างๆ ที่เป็นระเบียบแบบแผน มีความเป็นมา มีคุณค่า เป็นวิธีการที่มีความสำคัญทุกคน แม้แต่ชาวต่างชาติ เห็นแล้วก็รู้ทันทีว่านี่คือประเทศไทย การอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมไทยและความเป็นมา โดยอาจใช้แนวทางดังนี้ ศึกษาความเป็นมา สอง ศึกษาคุณค่าและศิลปะและวัฒนธรรมไทย สาม ศึกษาวิธีการของศิลปวัฒนธรรมไทยให้เข้าใจและปฏิบัติได้ถูกต้อง สรุปนะคะ ปัจจุบันศิลปะไทยกำลังจะถูกเลือนเลือม เมื่ออิทธิพลทางเทคโนโลยีสมัยใหม่เข้ามาแทนที่สังคมเก่า โดยเฉพาะอย่างยิ่งโลกแห่งการสื่อสารได้ก้าวไปยุคล้ำยุคมาก จนเกิดความแตกต่างอย่างเห็นได้ชัดเมื่อเปรียบเทียบกับสมัยอดีต โลกใหม่ยุคปัจจุบันทำให้คนไทยมีความคิดห่างไกลจากตัวเองมากขึ้น และอิทธิพลดังกล่าวนี้ทำให้คนไทยลืมตัวเราเองมากขึ้น จนกลายเป็นสิ่งสับสนอยู่กับสังคมไทยใหม่ อย่างไม่รู้ตัว มีความวุ่นวายด้วยอำนาจแห่งวัฒนธรรม การสื่อสารที่รีบเร่งรวดเร็ว จนลืมความเป็นเอกลักษณ์ของชาติ ถ้าเรามีปัจจุบันโดยไม่มีอดีต เราก็จะมีอนาคตที่สั่นคลอนไม่มั่นคง อนุชนจึงควรมองถึงความสำคัญของบรรพบุรุษ ผู้สร้างสรรค์ศิลปะไทยและทำหน้าที่สืบสานต่อไปในอนาคต ค่ะ นี่ก็เป็นการสรุปโดยรวมของเรื่องทัศนศิลป์ไทยนะคะ คลิปหน้าเรามาเจอกันใหม่ในเรื่องของดนตรีไทย สวัสดีค่ะ